ตักน้ำจิ้มไปดิ
ฮะ
ตักน้ำจิ้มไปดิ
โอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะออกมาบ่
บอ พ่อ เมื่อย
มีน้ำมือน้ำเจ้า
ใส่จุใส่จุ
<laughs>
ลืมผัวดิ
อ่ะ เดี๋ยวก็เลยแม่งเอ้ย เนี่ยเรื่องที่สู้ สู้ก็บอกมาเนี่ยที่สู้กันนะ
เอางามไปเอาเนี่ยเร็วๆ
พี่เช
อย่านั่ง
อันนี้ห้อยยังก่อเขาเอิ้นห้อยยังก่อห้อย
มันเป็นแบบ
โต๊ะนั่นมันเป็นผ้าเช็ดน่ะ
ห้อยห้อยนางรมบ่นก เออ ห้อยนางรม
หอยนางรม
ตับหวาน
เนี่ยยังตื่นเต้นเลยเนี่ย โอ้ย
เป็นยังไงอยู่
โอ้ยโอ้เต้น มาเด้อครับเด้อโอ้สุดยอดเลยเนี่ยของแท้ ทั้งดึบๆเลยครับนี่ดึบๆเลยเต้นเลยนะครับ อืม
<laughs>
หวานหวานครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
เบาโจว่ามันเบาเท้าได้เบาโจ
บ่เท่าบ่เท่าหน้าตาใครบ่เท่า
น้อง น้องบ้าวเท้าครับ
ตบ
นี่ ตบเหล่าขาว
เบาเท้ายังเบาสนอง
นี่ครับนี่คู่กันเลยครับกับเออ
<laughs> น้องเบาแว่นน้องเบาเท้า
เขาบ่ให้ออกชื่อเขาบ่ให้ออกชื่อ
เบาสนองกันเลย <laughs>
เอาบ่
<laughs>
อืม เนี่ย
มันจะเสียบไปเนาะ
ดับข้าวครับเนี่ย โอ้สดๆเลยครับเนี่ย
แจ่วแจ่วแจ่วขมขม
นี่ สดๆเลยครับเนี่ย
ดิ้นดึบๆเลย
อันนี้เข้าไปเนี่ยเอาไว้
ดึบๆเลย นี่ ดิ้นก็ดิ้นใช่นี่
ลืม
เอาไอ้ผ้าด้วยเอามาหามัน
ดิ้น
แล้วใส่กระเป๋าไว้
สดๆเลยครับ
เอาไว้ชุดบุรีจ้ะเนี่ย
อืม มามา
โอ้
ขายมาบุรีนะ
อืม คักคัก
จะยักบาทนี่หกสิบเด้อ
ครับ
โอเค
เกี่ยวมาก
โอ้คักแห้ง
เกี่ยวไงบ่ อันนี้เข้าไป
เอาบ่เอาผ้าเช็ด
นี่น้ำเปล่า
ตับหวานๆกุ้งสดๆ ปลาหมึกก็มีสดๆ
เอาเอาไว้
เอามันก็สดๆเลย
อ่ามีแห้ง อยากไปโดดน้ำเลยว่ะ
ลวกจิ้มปลาหมึกครับ
อันนี้เขาส่วนกัน
นี่ลวกจิ้มปลาหมึกน้ำจิ้ม
มันห้อน
นี่ไงอยู่นี่ก็ได้
น้ำจิ้มเจน้ำจิ้มเจแป้งครับ
ธรรมศาสตร์
หูไก่พูด
<coughs> น้ำจิ้ม
ไปจะเศร้าไหมเศร้า
น้ำจิ้มเจแป้ง
บ่ท่านเขาดอกคันบ่ตื่นแต่เช้าอีน่ะถ้าไปเดี๋ยวนี้เรียบร้อยอุ้ยมองนาง
แซ่บๆได้นี่ ปลาหมึกสดครับ
โอ้กูตื่นตั้งแต่หกโมงกูเนาะส่วนแต่หกโมง
อืม อืม
รถถอยหกโมง
แซ่บไปได้กูเอ้าแม่นใหม่หรอวะ
โอ้สุดยอดครับครับ
นี่ เนี่ยทางนี้เห็นไหม
ว่าอีท่านตื่นหกโมง
อืม
ฝีมือฝีมือเจ๊แป้ง
เอากุ้งไปอีกนี่
เก็บแบงค์
เอาน่ะเอาน่ะเอาน่ะมาเอาทายเนี่ยแว่นในกระมังน่ะ
เอากุ้งไปอีกไม่แล้ว
พอดีพอดี
นี่นี่ไอ
นี่ไหนละทาย เอ้ยเคยเห็นบ่ครับกุ้งเต้นพี่น้อง
มีทั้งใส่ทั้งตับ
ใส่ใส่ใส่ยังไงเนี่ยสดๆเลยดึบๆเลย
นึกเนี่ย
โอ้
โอ้เด่นเด่นเด่น
สิบ
ของแท้
กุ้งบ่ได้ติกุ้งสดน่ะ
เช็คแบงค์ทำแป้ง
โอ้ยพ่อแล้วเอาไปย่าง ทั้งขาเอาทั้งขางใส่น้ำเลยเด้อ
ใส่ไอ้เล็กย่างนะ
แป้งแป้งมึงใส่ผมกินได้แป้ง
ลืมเฉยลุกไปเอาไหม
บอมันหัวลาน
เอา
เอาอันนี้ไปให้
หัวลานเนาะ
เอาอันนี้ไปให้เป็นน้ำซ้ำสัน
เนี่ยเจ๊แป้งเจ๊แป้ง
โอ้ห่าน
เจ็บแบ่งเงินบ่มี
ฝีมือให้กับเขา
งามแมวแน่เนี่ยเนี่ย
ขอเงินแน่เงินบ่มีใส่
ล้างตู้นี่
เอาไปให้พี่นางตรงนี้เอา
ไปน้ำนอนบ่
เอาไปไว้แล้ว
ดาดเขาเขา
ว่าแต่บ่
หมดแล้วกุ้งเนี่ยกดที่ย่างเนี่ยอื่น
เอาใส่จานเนี่ยยกขึ้นเนื้อหัว
ย่างอันปลาหมึกเนี่ย
มาถวายเด้อเด้อ
หัว
ปอบ
ไอ้แว่น
ยังก็
ถือกุ้งกับไว้ยกขึ้นเนื้อมาถวายเด้อ
มวนพระ
ครับอย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube
นอนอยู่
เออก็ยิบยิบให้แล้ว
มากินไข่เอา
ฝากแชร์
เดือตัวงามเนี่ย
ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
ไข่ไข่
ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
ช่อง YouTube บ่
ให้แอดมินได้ทำคลิปต่อไป
บึ้ง
เออ